ครับตอนนี้มากันที่เมืองโบราณเสมานะฮะ มากราบพระนอนนะฮะซึ่งเป็นศิลปะทวารวดีที่ คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผม กับลักษณะพิเศษของท่านก็คือ ท่านนอนตะแคงหันไปทางทิศใต้นะครับผมองค์พระนอนนี่หันไปทางทิศใต้ก็คือว่า อันนี้เป็น ปางปรินิพพานนะฮะหรือว่า ตอนที่พระพุทธองค์ท่านเสด็จปรินิพพานนั่นเองนะครับ ถึงได้ หันศีรษะไปทางทิศใต้นะครับ ครับที่เห็นด้านหน้านี่ก็คือเป็นแนวกำแพงเมืองนะฮะ แล้วก็เป็นทางเข้าเมืองครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็น แนว คูเมืองนะฮะ ตอนนี้เข้ามาในเขตกำแพงเมืองของ เมืองเสมาแล้วนะครับผมเมืองเสมานี่ก็เป็นเมืองสมัยทวารวดีนะฮะก็มีอายุมากกว่า 1,000 ถึง 1,300 ปีมาแล้วนะครับผม เข้ามาสัก ไม่ไกลฮะประมาณ200 เมตรนะฮะนี่เขาก็จะเจอเป็น โบราณสถานหมายเลข2นะฮะ ซึ่ง ดูแล้วน่าจะถูกทำลายจากการขุดค้นหาสมบัตินะครับผม ก็จะเหลือเพียงฐานนะครับผม แล้วก็ เป็นกองอิฐนะฮะลักษณะของโบราณสถานหมายเลข2นี่ก็ มีทางขึ้น4ทิศนะฮะ ลักษณะ อิฐก็เป็น ดูแล้วน่าจะเป็นพระปรางแบบขอมนะครับผม ดูจากอิฐ หรือว่าวัสดุนะฮะที่นำมาใช้ก่อสร้างนะครับผมเนี่ยฮะ ครับแล้วก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะฮะก็จะเจอเป็นเหมือนกับเป็นใบเสมานะครับ ซึ่งเป็นหินทรายแดงนะฮะลักษณะปักตั้งไว้ล้อมรอบนะฮะเป็นเขตพัทธสีมานะฮะ ซึ่งบริเวณนี้ก็มี ตำบลที่เรียกกันว่าบ้านหินตั้งก็ คาดว่าน่าจะมาจากลักษณะของ หินที่ ทำเป็นใบเสมาแล้วก็ปักล้อมรอบเขตของวัดในสมัยทวารวดีนะครับผม ครับแล้วบริเวณนี้ก็คือเป็นบ่อน้ำนะฮะที่เรียกกันว่าบ่ออีกานะครับผม ซึ่งเป็นบ่อน้ำโบราณนะฮะซึ่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเคยเสด็จมานะครับผม และที่นี่ก็จะมีจารึกด้วยนะครับผม เขาเรียกกันว่าจารึกบ่ออีกานะฮะ ซึ่ง รัชกาลที่6เคย เสด็จมาทรงทอดพระเนตรนะครับ ตรงมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะก็จะเจอกับ โบราณสถาน อีกแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งจุดนี้นี่ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับเป็นโบราณสถานที่ใหญ่เลยทีเดียว ครับซึ่งลักษณะของโบราณสถาน อันนี้นะฮะจุดนี้นะครับผมก็คล้ายๆกับศิลปะขอมนะฮะ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการ เข้ามาใช้พื้นที่หลังจากที่ อาณาจักรทวารวดีนั้น ล่มสลายไปนะฮะก็ผมดูจากลักษณะแล้วก็คล้ายๆกับเป็นปราสาทขอมเหมือนกันนะฮะดูจากผัง การวางแล้วก็ วัสดุ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะฮะ ดูแล้วลักษณะเหมือนเป็นปราสาทขอมเหมือนกันนะครับผม ครับผม เมืองโบราณเสมานี่ก็เป็นเมืองที่มีความเก่าแก่นะฮะซึ่งบริเวณนี้ก็คือ เป็นศูนย์กลางของเมืองเสมานะครับผมปัจจุบันก็ปรากฏเป็นอาคารหรือว่าเป็นปราสาทศิลปะขอมนะฮะ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับที่ช่วงที่ขอมเมืองอำนาจอาจจะเข้ามาใช้พื้นที่ในบริเวณนี้สร้างเมืองขึ้นมานะครับครับผมแล้วก็สั้นๆนะสำหรับเมืองโบราณเสมาซึ่ง จริงๆมีพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับผม ซึ่งถ้าจะวิ่งเลาะ หาทั้งหมดนี่น่าจะต้องมีแผนที่ครับแต่ว่า อันนี้ก็คือวิ่งมาตามทางหลักนะฮะแล้วก็จะเจอกับโบราณสถานเลยนะครับผม สนใจก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับผม อยู่ในเขตของอำเภอสูงเนินนะฮะจังหวัดนครราชสีมา โอเคพบกันในคลิปต่อไปนะครับ